ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
นี่มาละมาละ คุณมด ไม่ต้องพิมพ์สมบัติสำนวน ไม่ต้องพิมพ์สมบัติสำนวน ข้าสองคนเป็นเพื่อนกัน แล้วเองไปมีเพื่อนปะ เองมีเพื่อนแบบใจใจปะ มีปะ มีปะ มีไหม มีไหม ลองพิมพ์มาหน่อยเร็วมีปะ มีไหม ข้ากับชาลีเป็นเพื่อนกัน ช่วยกัน ทำมาหากิน ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ขอโทษไม่ขอบคุณไม่ประชด เร็ว มีเพื่อนไหม อย่าเพิ่งบล็อกอย่าเพิ่งบล็อกให้โอกาสเขาก่อน กูใจ แล้วเองใจกับเขาแล้วเขาใจกับเองปะ แต่ของข้าสองคนนะใจใจนะ เออมีปะมีปะ มีไหม เอาไง ข้ากับเจี๊ยบอะใจใจกันเลย หรือว่าเองแค่นี้ ใจเองแค่นี้เปล่าที่เองว่าใจอะแล้วคนอื่นเขาใจกับเองวะ มีปะ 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 ข้ากับชาลีอะใจกันเท่านี้ ใจใจเลย แต่ของเองอะใจเท่านี้แต่ที่เขาให้เองอะเท่านี้เปล่า มีเปล่า รู้จักกันเหรอมึงกูอะ อ่ะมาเขาบีบสีออกเถอะ อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น ข้าไม่ใช่คนน่ารัก แต่ข้าน่ารักกับคนที่น่ารักกับข้า ข้าน่ารักได้กว่านี้อีก อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ นั้นจะทนไม่ไหวถึงโทรบอกเธอ อย่าว่าเมนเขานะครับ FC แบบนี้ คืออะไรอ่ะ พี่ออฟ <coughs> อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น อย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบ <coughs> ทุกคนเดี๋ยวจีน่าว่าจีน่าจะ ไปนอนละ <laughs> หมดลม ร้องเพลงที่หายไป300เพื่อนดีที่ดีและจริงใจกับชาลีค่ะ ขอบคุณค่ะ วันที่3ไปค่ะ ไปส่องยายมดมาเลยรู้ว่านาง FC ใคร อ๋อ หรอ FC ใคร ใช่ใช่วันที่3คุณพีพีขอบคุณมากเลยนะคะ โอเคค่ะเอาขึ้นที3เอา แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยอยู่แล ขอบคุณค่ะคุณออฟพี่ออฟไม่เป็นไรเลย ไปตัดคนอื่นก็ได้ที่แบบ ที่นางที่แบบพี่ชอบหนูไม่ซีเรียสเลยนะจริงๆ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นใคร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ชอบคุณครับ อย่ามาน่ารักได้ปะ ใจข้าก็มีอยู่แค่นี้ สมกับเป็นซอเดอะเฟส <laughs> ลดแล้วเหรอ700 คนละ แหบเสน่ห์ออฟน่ารักกับจีน่าเสมอใช่ พี่ออฟน่ารักมากนะทุกคน เป็นคนที่แบบ นี่ว่าด้วยความที่เขาก็ มองโลกด้วยความที่เหมือนผ่านอะไรมาเยอะอะพี่ตุก็อยู่กับจีน่ามานานมากตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยเรียกตุง่ายกว่า ผ่านมาเยอะ จะบอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ คุณอุ้มกลับมาแล้วค่ะได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล เธอซ่อนความลับเอาไว้ในหัวเอ้ยไม่ไหวแล้วพออ่ะทุกคน เขาว่าข้าไปพักผ่อนดีกว่า จริงใจกับชาลีและจีน่ามองออกนะคุณออฟใช่ใช่ ต้องให้เกียรติกันครับ พอแล้วทุกคนอย่าซึ้ง อย่าซึ้ง ห้ามพิมพ์ซึ้งขอร้อง มิ้นทำไมมิ้นมาช้าอีกล่ะ ข้าขึ้นจอกับคุณชาด้วยเองมาไม่ทัน พี่บอยไม่ซึ้งทุกคนอย่าซึ้ง อย่าซึ้งหยุดซึ้ง จีน่าผู้พิทักษ์ชาลี ใช่คุณบอยเขาปากหวาน จีน่าเก่งต่อกรกับพวกปั่นจนมันหนีหายจุดตัวได้ สวัสดีขนาดนี้มีแต่คน รักไม่แปลก เดี๋ยวหา digital footprint เรา มาป่วนแม่ทัพเราพร้อมปกป้อง ลีน่า เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล เธอซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงข้าอยากอ้วนแบบเนี้ย ตอนนี้ข้าอ้วนมากข้า52อะทุกคนแล้วแบบน่ารักมากอะ อกเป็นอกอะเอวเป็นเอวโพกเป็นโพกอะ ดูความน่ารักดิ ข้าจะเพิ่มให้ทันนะ ก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวหมดจาน ไม่น่าหมด ถ้าชอบเองวันที่19ธันวากับ15มกรา ขอ2 โลพอแล้วให้คน อื่นชมก่อน <laughs> นางไม่ค่อยทำอ่ะพี่ออฟ นางไม่ค่อยทำอ่ะไปบอกให้นางทำดิ เดี๋ยวไปบอกให้นางทำแล้วก็ชวนแต่ข้ากลัวไปแล้วจะโดนซ้อมร้องเพลงไงประเด็นน่ะ ผอมหนักกว่าเก่าอีก โอ้โห ใจปะ ก็จริงหวาน200เปอร์เซ็นต์ขึ้นแน่แต่ข้ากินชาไม่เป็นไม่ค่อยคือข้าไม่ได้สันทัดเรื่องพวกนี้เลยอะ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกลเธอซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ชาลีไม่ทำต้องชวนกันไปเองถึงจะกินแปลกไหมใช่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 ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นแหละเธอ เวลาอัดเพลงเนี่ยโหดนะใช่ ไม่มีขายของอะไรแต่งงว่าทำไมมันถึงขึ้นไม่มีปักอะไรเลย เราจะเป็นนักร้องแต่ไม่อยากซ้อมร้องเพลงแล้วเป็นนักร้องกี่โมง กูจะบ้า ได้ยินเสียงคุณแบงค์ได้ยินคงมีคนซื้อ หน้าช่องบังคับอ๋อเหรอ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกลจะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป ไปแล้วนะทุกคนไปดีกว่าข้าจะไปนอนดูซีรีส์แล้ว ฝากไปดูคลิปเต้น Squid Game ของมิสเตอร์บีเนี่ยไอซอเต้นแบบนั้นโอ้โหตายแล้ว โอเคได้ bye ฮึบ ลองต้องคีย์ขึ้นเยอะนะซอจริงปะโอเคเลิศ เพิ่มอีก2 โลโอเคคุณไทม์ จริงๆวันนี้ข้าก็กินเยอะมากแต่ข้ากินไปด้วยคุยงานไปด้วยไงบ๊ายบายค่ะพี่สีบ๊ายบายพี่บอยกินอะไรก็ไม่อร่อยถ้าไม่กินกับแฟนเออจ้า ให้พูดไหม <laughs> คือวันนี้ก็กินแต่ไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าค่าเซ็นเอกสารเยอะมากยายพีทเอาเอกสารมาให้เซ็นแล้วก็คุยเรื่อง ที่ข้าจะต้องไปจดชื่อเสื้อผ้าข้าทำกับพี่มณีอีกอันนึงไง ที่จะต้องไปจีนเนี้ย วุ่นก็เลยไม่ได้ไลฟ์ด้วยเพราะว่าไลฟ์ยังไงมันก็ต้องปิดเสียง ต้องขอโทษด้วย ใครออกก่อนแพ้ <laughs> กูบอกไปกี่รอบแล้วเนี่ย52 กิโลจะพยายามตอนนี้49แล้วค่ะ นี่ไงพี่ปายมาละเดี๋ยวจะไปจุ่มดาดโอเค bye bye นะใครออกก่อนแพ้ bye bye จริงๆแล้ว bye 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 bye
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ